มาเพชร โอ้ โอ้โอ้เย็ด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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิบหาย ครับวันนี้ผมก็ จะมาสุ่มรูนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าจะเป็นเกลือหรือ ได้รูนเวลสามนะครับ แต่ว่า จะไม่ได้อะไรเลยนะครับก็โอเคครับก็คลิปนี้เป็นสำหรับคลิปที่สองนะครับในการสุ่มรูน แล้วก็มีเจ้ามูราดเข้ามาใหม่นะครับพร้อม skin เจ็ดร้อยสี่สิบห้าคูปองนะครับ ไม่ขายเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็ราคานี้ต้องซื้อเป็นแพ็คเท่านั้นนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับเพราะว่า เซิร์ฟเวียดนามเขาจะขายเป็นลอตเตอรี่นะครับท่านต้องไปสุ่มลอตเตอรี่หมด สองสาม พันเลยนะครับ แต่เซิร์ฟไทยที่เขาเข้านำมาก็เจ็ดร้อยสี่สิบห้าก็โคตรคุ้มเลยนะครับ แล้วก็มี skin rare นะครับ skin rare กลับมาอีกครั้งนะครับของบัตเตอร์ฟลายนะครับแล้วก็ลิงก็ยังอยู่ครับ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาไวโอเลตนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ก็สุ่มนะครับ ก็แนะนำสำหรับท่านที่มีเงินนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ก็จะมาสุ่มรูนของมูราดนะครับสิบห้าคูปองนะครับ ลุ้นรับ รูนเลเวลสามนะครับ แล้วก็รูนเลเวลสองนะครับเพชรหรือเหรียญนะครับระยะเวลา ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ส่วนรูนเลเวลสามนะครับก็จะมี Dragon Crown Essence นะครับ River นะครับแล้วก็ ออสลอตนะครับอ่า ก็สำหรับผมเองก็ขาดอยู่ Dragon Crown นะครับหลายก้อนเลยทีเดียวนะครับ ครับก็สำหรับเจ้ามูราดเข้ามาใหม่นะครับก็ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับเท่าที่ซื้อมานะครับ เพราะว่า กดหาไม่ทันนะครับมีคนเล่นก่อนตลอดเลย ก็คือซื้อมายังไม่ได้เล่นเลยนะครับตัวนี้ ก็ได้แต่เล่นกับบอทนะครับ โหน่าสงสารมาก <laughs> นี่นะครับ คือซื้อมายังไม่ได้เล่นเลยโอ้โห ผมละเศร้า ผมละเศร้ากดไม่ทันเขานะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับก็ มันต้องมีสักตานะครับที่ได้เล่นบ้าง แต่วันนี้ก็จะมาสุ่มรูนเลเวลสามดีกว่าครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบคูปองจะได้กี่กล่องอ่ะกล่องละสิบห้าคูปองฮะ โอเค ได้สิบสองกล่องครับ อ่าแต่ว่าผมจะไม่ซื้อทีเดียวนะครับก็จะ ซื้อทีละกล่องให้ท่านผู้ชมนะครับอ่ะไปเลยครับเริ่มกันที่ที่กล่องแรกนะครับอ่ากล่องที่หนึ่งนะครับ ปั๊บ อ๋อลืมเปิดก่อนเปิดเวลสามเวลสาม โอ้โห ทองไป จัดไป กล่องที่สองครับ ไปเปิด เอ้ยโอ้โหเหรียญอีกแล้วเหรียญอีกแล้ว โอ้ ตาย เหรียญเหรียญเหรียญ ดาก้นคาวเถอะลูกพ่อดาก้นคาวลูกหนึ่งมา ลูกหนึ่งก็ยังดี ไปเลยกล่องที่สาม ปั๊บโอ้โห เพชรนะครับ โอ้โหเศร้าเศร้าเศร้าเลยไปกล่องต่อไปเลยครับ เอ้ยมันต้องมีสัก ลูกแหละนะ ไป ลองเปิดในกระเป๋าดูดิ เปิดในกระเป๋ามันจะได้ไหม อ่ะ ไป ฟับ โอ้ย โอ้โห ดาวก้นคราวครับดาวก้นคราว โอ้โห ผมอยากได้ดาวก้นคราวนะครับผมขาดดาวก้นคราวนะครับ ก็โอ้โหผมว่าผมสำหรับผมนะผมคุ้มแล้วครับได้ก้อนหนึ่ง แต่ว่าใจก็อยากได้อีกนะครับอ่ะ ไปครับได้หนึ่งก้อนแล้วนะครับ ขออีกสองก้อนมา ขออีกก้อนหนึ่งมา โอ้โหเปิดในกระเป๋าดีว่ะ ไปดาก้อนคราวให้พ่อเถอะลูก อีกลูกหนึ่งมา อีกก้อนหนึ่งมาเถอะ เอ้ย ได้เพชร เอามาทำมาคืออะไร โอ้ โอ้โหอย่านะอย่านะเวลสองอย่านะอย่าเอามานะเวลสอง ได้เพชรกับเหรียญผมว่ามันก็ยังดีนะครับ เพราะว่าเพชรผมจะเปิดเปิดช่องรูน อ่า ขอได้เพชรกับเหรียญก็ยังดีเถอะครับ ไปอีกกล่องครับ ไปเปิดในกระเป๋าดูดิ เผื่อได้อะเผื่อได้เวลสามอะ เวลสามตะก้อนเถอะลูก โอ้มันมีรูนขายไหม ไม่มี มาเปิด เวลสามเถอะลูก ปั๊บใกล้ เฮ้ย เอ้ยโอ้โห นึกว่าเวลสาม อุตส่าห์ดีใจ เอามาทำไมวะมีสิบสองก้อนอะเอามาก็ไม่ใช้ ไป เหลือร้อยคูปองครับโอเค ใจเย็นๆครับใจเย็นๆขออีกสักก้อนเถอะลูกพ่อเอ๋ย เพชรก็ยังดีมาเพชรอีกสักก้อนเถอะมา ขอเพชรสักก้อนก็ยังดีมาเปิดช่องรูนมา เอา ไป จัดไปโอ้โห ได้วิวสองแล้ว เอ้ย โอ้โหได้เพชรสักก้อนเถอะก็ยังดีนะเนี่ย มาลีลาหน่อยนะครับก็ลีลาหน่อย โอ้อาเซงก้า มีรูนตัวไหน ก็ได้รูนมาก้อนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หาขายรูน อันนี้รูนเวท ว่าเก็บไว้กัน โอเค ไปสุ่มต่ออีกครับ เหลือแปดสิบห้าคูปอง มา แปดสิบห้า ไม่พอได้ห้ากล่อง ก็ไม่ซื้อครับซื้อทีละกล่องดีกว่าครับลุ้นกว่า ไปเปิดเลยครับ มาเพชร โอ้โอ้โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายดูดเลือดหนึ่งจุดหกออกมาทำไมวะ โอ้ ไอออสลอตยังพอว่าโอ้เอามาทำไมวะดูดเลือดหนึ่งจุดหก ไป มาครับซื้อเก็บไว้ในกระเป๋าครับไปเปิดในกระเป๋าครับ มาได้สองก้อนแล้วครับสองก้อนเอ้ย เพชรสักเพชรสักก้อนหนึ่งก็ยังดีมาเพชรเถอะครับเพชรเถอะ เอาเพชรมาเปิดรูนเถอะครับไปจัดไปครับ เพชร โอ้โห เอามาทำไมวะเนี่ย มา มาต่อครับโอเค Dragon Claw เถอะลูกพ่อ Dragon Claw เถอะ Dragon Claw ให้ผมเถอะลูกหนึ่งออสลอตให้ผมลูกหนึ่ง มาเพชรก็ได้มา เพชรสักลูกก็ได้มาเพชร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  โอ้ โอ้โห ดูดเวลสามได้ดูดเลือดอีกแล้ว โอ้เอามาทำไมวะดูดเลือดเอาออสลอตยังดีกว่าอีก สามก้อนแล้วนะครับได้รูนเวลสามสามก้อนนะครับ ก็ผมถามว่ามันคุ้มไหม คือ มันก็โอเคก็คุ้มอยู่นะครับก็คุ้มอยู่แต่ตอนนี้ผมขอเพชรก้อนหนึ่งมา ก้อนสุดท้ายแล้วมา เพชรก้อนหนึ่งเอาไปเปิดรูนมา ได้ไหม เพชรก้อนหนึ่งมา ขอเพชรเถอะครับ เพชรสักก้อนเปิดรูนพอดีพอป่ะเนี่ย หกสิบได้พอนะเพชรนะ ขอเพชรก้อนหนึ่งเถอะครับขอละเปิดรูนมาเพชรเพชรเพชร โอ้โห ไอ้นี่มีสิบสามก้อนแล้ว <laughs> อ่า เหลือ ก้อนหนึ่ง มา อ้าว เปิดไปทำไมวะเนี่ย อ้าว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 เปิดไปไหนวะเนี่ย ค้างละค้างละอ้าว <laughs> อ้าย มาก้อนสุดท้ายมา ขอเพชรสักก้อนเถอะครับเพชรก้อนหนึ่งก็ยังดีมาเพชรเถอะ เพชรสักก้อนหนึ่งก็ยังดีมาก้อนสุดท้ายเปิดเลย ไปเพชรเถอะครับเพชรเถอะ โอ้โอ้โหโอ้โหโคตรคุ้มเลยครับโคตรคุ้มเลยโอ้ ได้ rune Dragon Crown มาสองก้อนครับโอ้ รอบนี้คุ้มมากเลยครับ คือ คุ้มมากเลยครับโอ้ร้อยแปดร้อยเก้าสิบคูปองครับ ก็ ไหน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  ก็ผมได้ rune มานะครับ rune ประมาณสามก้อนสี่ก้อนแล้วนะครับประมาณสามก้อนป่ะ เอ่อ นี่ครับเนี่ย ได้สิได้ได้ Dragon Crown ครับสองก้อนครับ แล้วก็ได้ดูดเลือดอีกสองก้อนนะครับ รูนเวลสามนะครับคุ้มมาก <laughs> คุ้มมากเลยนะครับสำหรับผมบอกว่าคุ้มมากนะครับ แค่ได้ Dragon Crown ผมก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าผมขาดนะครับ ขาด Dragon Crown นะครับ ก็ เหลืออยู่สิบคูปองนะครับแต่ตอนนี้อยากได้เพชรนะครับเพชรสัก ยี่สิบอันก็ยังดีมาถุงเพชร ขอถุงเพชรก่อนครับ ขอ ยี่สิบมา ยี่สิบก้อนมา ขอระขอระยี่สิบก้อน เป็นสักยี่สิบก้อนเถอะครับ ยี่สิบก้อนเถอะครับเพชรยี่สิบยี่สิบ โอ้โห โอ้โห ขาดอยู่สามก้อนนะครับ คือขาดเพชรอยู่สามก้อนว่าจะเอามาเปิดรูน ก็ว่าจะเอามาเปิดช่องรูนนะครับโอ้โหมายังดีอะ อีกสามเพชรมา ก็โคตรคุ้มละแค่นี้ครับสี่ก้อน อ่าก็คือว่าผมดีใจก็เพราะว่าผมราคาอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกก้อนนะครับก็ได้มาสองก้อนนะครับ ก็ได้ออสไอ รูนตัวนี้มานะครับดราก้อนคลาวสองก้อนนะครับก็คุ้มแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าเออจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเห็นคลิป หลายๆคลิปที่เขาสุ่มรูนไม่ได้นะครับ แล้วก็รูนดูดเลือดนะ สองอัน ก็ ขาดอีกสี่ก้อนนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ